ไป๋จูเหวินตอนที่274เป้าหมายของหยงเว่ย เป้าหมายของหยงเว่ยโอ้เอ้ยถ้าไม่ใช่เพราะนางนั่นข้าคงไม่มาแพ้เจ้าหรอกเสียงบ่นของริษยายังคงดังอยู่ในหัวของหยงเว่ยต่างกับโทสะแม้จะคอยบอกให้มันโมโหอยู่ตลอดแต่โทสะไม่ใช่พวกที่พูดคุยอะไรไร้สาระทำให้การควบคุมโทสะกับริษยานั้นต่างกันมากโดยเฉพาะความน่ารำคาญ เจ้าเอาร่างมาให้ข้าใช้ซะข้าจะไปฉีกนางนั่นให้เป็นชิ้นๆริษยาพูดแบบนี้มาทั้งวันทำเอาหยงเว่ยได้แต่ถอนหายใจออกมา หยวกหูโวยเสียงนกเสียงกาที่ไหนมาร้องอยู่ได้ทั้งวันในที่สุดความอดทนก็หมดลงแต่คนที่ระเบิดออกมานั้นไม่ใช่หยงเว่ยแต่เป็นจิตมารของโทสะต่างหาก อย่างเจ้าคงไปหาเรื่องคนอื่นเพราะความอิจฉาอีกละสิจะกี่พันปีเจ้าก็ยังเหมือนเดิมโทสะว่าพลางพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจมันอยู่กับหยงเวียมานานพยายามยุยงหยงเวียมาตลอดนับปีแต่หยงเว่ยไม่เคยหลุดเลยทำเอาจิตมารแห่งโทสะเลิกคิดจะครองร่างของหยงเว่นและเลือกจะนอนเฉยๆในจิตของหยงเว่ยแทนจนกระทั่งยายอิจฉาโดนดูดเข้ามานี่ล่ะ ก็นางนั่นมันสวยเกินหน้าเกินตาข้านี่นาแถมยังเป็นลูกสาวของหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสูรอีกต่างหากริษยาบ่นพลางถอนหายใจออกมาในสภาพจิตมารพวกนางทำร้ายกันไม่ได้ต่อให้โทสะระเบิดอารมณ์รุนแรงแค่ไหนก็ทำอะไรนางไม่ได้อยู่ดีหรือก็คือมันไม่สามารถสั่งให้นางหุบปากได้นั่นเอง เจ้าว่าอะไรนะหยงเว่ยสะดุดกับคำพูดของริษยานิดหน่อยตรงที่บอกว่าเป็นลูกสาวของหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสูร นางนั่นมันสวยเกินหน้าข้าไงริษยาตอบด้วยท่าที่ไม่สบอารมณ์ ไม่ใช่หลังจากนั้นหยงเว่ยถามซ้อมด้วยท่าที่สนใจ ยายนั่นเป็นลูกสาวของหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสูรนะสิได้ยินเช่นนั้นหยงเว่ยก็ถอนหายใจเฮือกออกมามันหรืออุตส่าห์ปิดเรื่องนี้เป็นความลับไม่อยากให้ป๋ายจูเหวินที่เพิ่งแต่งงานเข้ามายุ่งแต่เจ้ารายาดันบุกเข้ากลางเมือง108อสูรแบบนี้คงเงียบไม่ได้แล้ว คงต้องไปที่เมือง108อสูรเสียแล้วหยงเว่ยเดินออกมาจากถ้ำพลางออกเดินทางไปยังเมือง108อสูรอย่างช่วยไม่ได้ในเมื่อพวกมันเข้ามาโจมตีกลุ่มนักล่าอสูรหยงเว่ยควรไปให้ข้อมูลมากกว่าปล่อยให้กลุ่มนักล่าอสูรโดนโจมตีเฉยๆโดยไม่ทราบอะไร ข้าว่าแล้วเจ้าต้องมาอู่หมิงพูดพลางมองร่างของไป๋จูเหวินที่เดินทางมาพบมันที่วังหลวง งั้นเจ้าก็ทราบแล้วเรื่องมารที่บุกโจมตีเมือง108อสูรไป๋จูเหวินพูดเสียงเรียบพลางเดินมายืนตรงหน้าบัลลังก์ของจักรพรรดิตัวมันเดินทางกลับยังเมือง108อสูรแล้วและได้ทราบข่าวทันทีเรื่องที่เมยอหลินโดนมารริษยาเล่นงานและทราบทันทีว่าคนที่แทงไหล่ของมันคือเมยอหลินเอง มีคนของเจ้ามารายงานแล้วอู่หมิงตอบพลางสั่งให้คนใช้นำชามาให้ไป๋จูเหวินพร้อมยกโต๊ะมาให้ไป๋จูเหวินนั่ง ดูเหมือนเจ้าจะรู้เรื่องอยู่แล้ว เล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่ ไป๋จูเหวินถามออกมา เพราะคราวนี้มันไม่ทราบข่าวอะไรเลย ความจริงก่อนหน้านี้หยงเว่ยได้มาบอกข้าแล้ว อู่หมิงว่าพลางถอนหายใจออกมา เรื่องมันมาถึงเมือง108อสูรแล้ว ปิดไปก็เท่านั้นอู่หมิงจึงเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ไป๋จูเหวินฟังอย่างช้าๆ เจ้าจะบอกว่ามันทั้งเจ็ดฟื้นคืนชีพแล้วงั้นหรือ ไป๋จูเหวินถามด้วยท่าทีประหลาดใจ มันทั้งเจ็ดนั้นไป๋จูเหวินรู้จักเพียงหยงเว่ยเท่านั้น แต่มันยังจำตอนที่หยงเว่ยโดนจิตมันครอบงำได้ดี มันก็ถึงกับโจมตีหลินหลินที่มักจะไปเล่นกับมันได้ลง แม้หยงเว่ยจะสามารถควบคุมจิตมันได้แล้ว แต่คนอื่นๆที่โดนจิตมันครอบงำคงมีสภาพไม่ต่างจากหยงเว่ยบนยอดผาหยกแน่ๆ ข้าจะช่วยตามหาพวกมัน ไป๋จูเหวินเสนอตัวทันที เพราะคนที่สามารถแยกเหล่ามันออกจากคนธรรมดาได้นั้นก็คงมีแต่ไป๋จูเหวินและหยงเว่ยเท่านั้น ไม่ได้ อู่หมิงส่ายหน้าพลางมองไป๋จูเหวินด้วยสายตาเป็นห่วง ภรรยาเจ้าเพิ่งตั้งครรภ์เจ้าจะทิ้งนางไปงั้นเหรอ ได้ยินสิ่งที่อู่หมิงพูด ไป๋จูเหวินก็เงียบไปทันทีตอนนี้เมยอหลินเพิ่งตั้งครรภ์ได้ไม่กี่วัน แม้จะยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่พออายุครรภ์มากขึ้น เมยอหลินคงจะเริ่มลำบากในฐานะสามีของนางแล้วมันไม่ควรออกไปในตอนนี้ ไม่ต้องห่วงขาส่งจดหมายให้อาจารย์แล้วท่านสามารถแยกแยะจิตมารได้รับรองว่าท่านต้องทำได้ไม่แพ้เจ้าแน่ๆ อู่หมิงลุกขึ้นมาจากบัลลังก์พลางเดินมาจับบ่าของไป๋จูเหวินเอาไว้ หากเป็นท่านอาวุโสเทียนหมิงย่อมสามารถทำได้แน่ๆเป็นแบบนี้ไป๋จูเหวินก็วางใจได้ ข้ายังไม่ได้ไปยินดีกับเมยอหลินเลย เรากลับไปเมือง108อสูรกันดีกว่า อู่หมิงว่าพลางยิ้มออกมาหากเมยอหลินท้องจริงๆลูกที่เกิดออกมาก็เป็นหลานของอูหมิงเช่นกัน ไม่แปลกที่มันเองก็อยากจะไปแสดงความยินดีเสียด้วย รู้ไปหมดเลยนะสมแล้วที่เป็นจักรพรรดิ ไป๋จูเหวินว่าพลางถอนหายใจออกมา จนแล้วจนรอดไป๋จูเหวินก็พาอูหมิงกลับมาที่เมือง108อสูรจนได้ เพียงแต่ พลังมาร ไป๋จูเหวินขมวดคิ้วทันทีที่กลับมาถึงวังมังกร ทำไมพลังมารถึงอยู่ในวังมังกรได้ แถมพลังวิญญาณและพลังอสูรที่อยู่รอบๆยังไม่มีท่าทีแตกตื่นอีกด้วย หยงเว่ยงั้นเหรอ อู่หมิงถามพลางมองไปรอบๆทหารและคนในวังมังกรไม่มีใครมีท่าทีแตกตื่นเลย หากมีพลังมารอยู่ในวังคงจะเป็นหยงเว่ยเท่านั้น ไม่นี่ไม่ใช่พลังมารของหยงเว่ย ไป๋จูเหวินขมวดคิ้วพลางเปิดประตูเข้าไปในห้องประชุม แต่เมื่อประตูถูกเปิดออกมาแล้วคนตรงหน้ากลับเป็นหยงเว่ยจริงๆไม่ใช่คนอื่นแต่อย่างไรทำเอาไป๋จูเหวินงุนงงไปครู่หนึ่ง หยงเว่ย ไป๋จูเหวินขมวดคิ้วทันทีเพราะพลังมารที่มันสัมผัสได้จากตัวหยงเว่ยเปลี่ยนไปมาก แถมยังสูงขึ้นมากนี่มันพอๆกับคนระดับเทียนเซียนขั้นที่9เลยนะ ไป๋จูเหวินอูหมิง หยงเว่ยทักทายพลางลุกขึ้นต้อนรับการมาถึงของคนทั้งสอง ท่านพี่ เมยอหลินเดินเข้ามาหาไป๋จูเหวินพลางพามันไปนั่งบนบัลลังก์เพราะหยงเว่ยมาขอพบไป๋จูเหวินด้วยท่าที่เป็นทางการมากท่าทางจะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย ไป๋จูเหวินข้ามีเรื่องที่ต้องบอกให้เจ้าทราบหยงเว่ยว่าพลางนำมีดของริษยาออกมา นั่นมันมีดของมารที่บุกมาคราวก่อนเมยอหลินพูดพลางมองมีดในมือของหยงเว่ยนางสู้กับริษยานานมากทำให้จำมีดในมือของหยงเว่ยได้ทันที ข้าสังหารนางแล้วดึงจิตมารของนางเข้ามาในร่างทำให้ตอนนี้ตัวข้ามีมารสองตนอยู่ในร่างหยงเว่ยพูดพลางเก็บมีดไป สองตนเจ้าไม่เป็นไรงั้นหรือไป๋จูเหวินพูดออกมาด้วยท่าที่เป็นห่วงปกติมีมารแค่ตนเดียวก็ลำบากมากพอแล้วนี่หยงเว่ยเก็บเอาไว้ถึงสองตนเลยงั้นหรือ ไม่เป็นไรหยงเว่ยว่าพลางปล่อยพลังมารออกมาเห็นได้ชัดเลยว่าพลังมารของหยงเว่ยเปลี่ยนไปเพราะมันผสมระหว่างพลังของโทสะและริษยานั่นเองเพียงแต่หลังจากปล่อยพลังมารออกมาแล้วทั่วร่างของหยงเว่ยกลับปรากฏควันสีดำลอยออกมาช้าๆดูเหมือนวิชาลมปราณมังกรของไป๋จูเหวินเลย หลังจากข้าได้ศึกษาวิชาเทวปราบมารแล้วข้าก็ได้ทราบความจริงข้อหนึ่งหยงเว่ยว่าพลางลดพลังมารลงไอสีดำพวกนี้เกิดจากการเรียนวิชาเทวปราบมารงั้นหรือ วิชาเทวปราบมารไม่สามารถเรียนได้ด้วยพลังมารแต่ข้าสามารถใช้พลังมารสร้างวิชาใหม่ขึ้นมาได้มันคือวิชาผนึกมารหยงเว่ยพูดจบไป๋จูเหวินก็มีสีหน้ากังวลยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เจ้าจะบอกว่าเจ้าจะผนึกมารทั้งเจ็ดเอาไว้ในร่างตัวเองงั้นหรือได้ยินไป๋จูเหวินถามหยงเว่ยกลับส่ายหน้า ไม่ใช่หยงเว่ยตอบเสียงเรียบพลางหลับตาลงช้าๆข้าจะผนึกมารทั้งเจ็ดและวิชามาร108เอาไว้ในร่างของข้าหยงเว่ยพูดด้วยท่าทีจริงจังและเด็ดเดี่ยวอย่างมากการรับริษยาเข้ามาทำให้สมองของหยงเว่ยได้รับภาระไม่น้อยแม้แต่ตอนที่พูดอยู่นี้ริษยายังเอาแต่บ่นและถามหยงเว่ยอยู่เสมอว่าไม่อิจฉาไป๋จูเหวินหรืออย่างไรไม่อิจฉาอูหมิงหรืออย่างไรไม่เลิกการรับมารตนอื่นๆมาจะยิ่งทำให้หยงเว่ยรับภาระหนักกว่านี้แน่ๆ เจ้ามั่นใจแล้วงั้นเหรออูหมิงถามด้วยท่าที่จริงจัง มั่นใจสิหยงเว่ยว่าพลางลุกขึ้นยืนไม่ต้องห่วงข้าจะจบเรื่องนี้ให้ได้โดยที่พวกเจ้าไม่ต้องเดือดร้อนหยงเว่ยว่าพลางเดินหันหลังออกจากห้องประชุมไป หยงเว่ยไป๋จูเหวินเรียกตัวมันเอาไว้พลางเดินตามมาที่หน้าประตูห้องประชุม นิยายเรื่องนี้อัปเดตก่อนที่อื่นเว็บแรกที่ลง novelza.com ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องแบกกลับคนเดียวไป๋จูเหวินพูดจบหยงเว่ยก็ส่ายหน้าช้าๆข้ามาที่นี่เพื่อบอกเรื่องมารให้พวกเจ้าทราบไม่ได้มาเพื่อขอความช่วยเหลือเจ้าปล่อยเรื่องนี้ให้ข้าทำเถอะส่วนเจ้าก็ปกป้องคนของเจ้าอยู่ที่นี่หยงเว่ยพูดจบมันก็เดินจากไปทั้งแบบนั้นการจัดการกับมารนั้นแม้แต่ไป๋จูเหวินก็คงทำไม่ได้คนที่สามารถผนึกมารเอาไว้ในร่างได้คงมีแต่หยงเว่ยเท่านั้น หากข้าไม่ลงนรกแล้วใครจะลง หยงเว่ยรำพึงออกมาพลางเดินออกจากเมือง108อสูรไป ตอนนี้มันสำเร็จจวิชาผนึกมาแล้ว แถมยังได้พลังของริษยาเพิ่มมาอีก ทำให้ตอนนี้หยงเว่ยสามารถต่อกรกับพวกมันได้ในระดับหนึ่ง เจ้าจะไปไหนนะ ริษยาถามพลางมองหยงเว่ยที่มุ่งหน้าไปทางตะวันตก ข้าจะไปอาณาจักรชู หยงเว่ยตอบพลางเริ่มเดินทางด้วยความเร็วที่มากขึ้น อาณาจักรชู เจ้าไปทำบ้าอะไรที่นั่น ริษยาสะดุ้งโหยง เพราะไม่คิดว่าหยงเว่ยจะไปอาณาจักรชู เจ้ามารตนนั้นไอ้คนที่แต่งตัวหรูๆ หยงเว่ยว่าพลางนึกถึงภาพของอัตตาที่กำลังสังหารเจ้าอาวาส ทำเอามันต้องกดความรู้สึกโมโหเอาไว้ เพราะไม่อยากไปปลุกโทสะเข้า มันสวมเครื่องประดับของอาณาจักรชู พูดจบหยงเว่ยก็รวบรวมพลังมารของตนแล้วพุ่งไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วทันทีตอนที่275แผนยึดครองอาณาจักร แผนยึดครองอาณาจักรชู มารอย่างพวกเจ้าคงหนีไม่พ้นกบดานอยู่ในถ้ำกระมัง ระหว่างเดินทางข้ามจากอาณาจักรอู่มายังอาณาจักรชู อยู่ๆหยงเว่ยก็พูดออกมาลอยๆราวกับพูดอยู่คนเดียว เพียงแต่คำพูดดังกล่าวดันไปกระทบหูมารตนหนึ่งเข้าให้ ใครบอกพวกข้าน่ะมีปราสาทหลังใหญ่อลังการแถมมีคนคุ้มกันนับพันอีกต่างหาก ไม่ไปฝึกวิชาในถ้ำอย่างเจ้าหรอก ริษยาว่า พลางส่งเสียงจิจะไม่พอใจกับคำสบประมาทของหยงเว่ย เหรอแล้วปราสาทที่ว่ามันอยู่ไหนล่ะ หรือว่าเป็นปราสาทในจินตนาการของเจ้า หยงเว่ยหัวเราะพลางมองไปรอบๆตอนนี้มันอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอาณาจักรชู หานจะคลำหาเส้นทางตามพวกมารไปนั้นจำเป็นต้องหาเบาะแสเสียก่อน ซึ่งหยงเว่ยก็มีใยปากเปราะยุง่ายอยู่ในร่างอยู่แล้วเสียด้วย ไม่ใช่ปราสาทในจินตนาการเสียหน่อย ราคายึดมันมาจากเจ้าเมืองทิศเหนือ แถมยังเอาคนของเจ้าเมืองมาป้องกันปราสาทด้วย ริษยาโวยด้วยนำเสียงไม่พอใจ แต่พอได้ยินหยงเว่ยกลับยิ้มออกมาพลางมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือทันที ระหว่างที่หยงเว่ยกำลังเดินทางไปยังทิศเหนืออยู่นั้น กลุ่มมารเกือบทั้งหมดก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่ริษยาบอกอีกแล้ว พวกมันกำลังออกเดินทางเพื่อเข้าไปในวังหลวงของอาณาจักรชูต่างหาก เตรียมขบวนแห่มาซะยิ่งใหญ่แบบนี้เจ้าจะทำอะไรกันแน่อัตตา ตะกละชายร่างอ้วนที่นั่งอยู่บนรถม้าถาม พลางมองกลุ่มทหารนับหมื่นคนที่กำลังเดินทางเข้าเมืองหลวงพร้อมเหล่ามารที่นั่งอยู่บนเกี้ยวอย่างกับราชา มันเป็นข้อตกลงของข้ากับราคะ อัตตาชายในชุดคลุมหรูหราพูดพลางนั่งอย่างสง่าผ่าเผยบนเกี้ยวที่มีคนหามร่วม30คนหาบอกว่าพวกมันเป็นคณะเดินทางของราชาอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งก็ยังดูน่าเชื่อถือเลย อ๋อแบบนี้นี่เอง ตากละพยักหน้าเข้าใจพลางล้วงมือเข้าไปในรถม้าที่ตนนั่งมา ก่อนจะเอาของกินออกมานั่งเคี้ยวเล่นระหว่างเดินทาง ดูเหมือนนะว่าอัตตาจะอยากเป็นราชาของอาณาจักรชู ก็เลยร่วมมือกับราคะเพื่อสร้างกองทัพขึ้นเพื่อเข้ายึดวังหลวงของอาณาจักรชู มิน่าละเจ้าถึงเลือกร่างนั้นแผนสูงจริงๆนะโลภะที่นั่งมาด้วยพูดพลางส่ายหน้าช้าๆมันไม่ได้มาร่วมมือกับอัตตาเพราะหวังบัลลังก์อะไรหรอกแต่มันอยากจะเข้าไปในคลังสมบัติของราชวงศ์ชูดูเท่านั้นเองคราวก่อนพวกมันไปบุกกวาดในอาณาจักรอูในคลังแทบไม่มีสมบัติอะไรเลยดีที่มีรูปปั้นหยกเยอะหน่อยมันเลยพอได้กำไรบ้างหากไม่ใช่เพราะวัดแห่งนั้นมีตำรามารเยอะมากพวกมันคงไม่ลงแรงไปด้วยกันถึง3ตนแบบนี้แน่ๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งจักรพรรดิแห่งอาณาจักรซูเมื่อเห็นกองทัพเดินทางเข้ามาในเขตวังหลวงก็พลันเกิดความหวาดระแวงทันทีข่าวการยึดครองอาณาจักรของอาณาขอจักรอูและอาณาจักรชูเพิ่งถูกส่งออกไปข้างนอกหรือว่าอาณาจักรอื่นจะมาบุกตีเพื่อลดทอนอำนาจของอาณาจักรชูกัน องค์จักรพรรดิพวกมันเป็นหัวหน้าองครักษ์พูดพลางเพ่งมองผ่านกล้องส่องทางไกลด้วยท่าทีตื่นตะลึงมันเป็นกองทัพของอาณาจักรใดทำไมหัวหน้าองครักษ์ถึงตื่นตระหนกเช่นนั้น พวกมันเป็นยอดฝีมือของเราขอรับได้ยินที่หัวหน้าองครักษ์ตอบแม้แต่องค์จักรพรรดิก็แสดงสีหน้างุนงงเช่นกันหลังจากได้รับฟังที่หัวหน้าองครักษ์รายงานรายชื่อของยอดฝีมือทีละคนทีละคนดวงพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิก็ยิ่งหมองซีดลงทุกทีในกองทัพที่กำลังเดินทางมายังวังหลวงปรากฏยอดฝีมือของทางเหนือในอาณาจักรชูเองมากมายแถมส่วนใหญ่ยังเป็นยอดฝีมือที่จงรักภักดีกับราชวงศ์ของอาณาจักรชูมาอย่างยาวนานแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกนั้นจะคิดทรยศ นี่มันอะไรกันข้าทำอะไรผิดงั้นหรือองค์จักรพรรดิพูดด้วยสีหน้าราวกับจะร้องไห้หลังจากร่วมมือกับอาณาจักรอูการแก้ปัญหาเรื่องเสบียงอาหารก็จบลงพอการค้าระหว่างอาณาจักรอูและชูเปิดออกสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านก็ดีขึ้นมากยิ่งทางเหนือนั้นยิ่งแล้วใหญ่สภาพขาดแคลนอาหารก่อนหน้านี้แทบจะหายไปแล้วแล้วทำไมคนของมันถึงยังรวมตัวกันเดินทางมายังเมืองหลวงอีกหรือพวกมันไม่พอใจที่จักรพรรดิแห่งอาณาจักรชูก้มหัวให้จักรพรรดิแห่งอาณาจักรอูกัน องค์จักรพรรดิทำเช่นไรดีหัวหน้าองครักษ์ถามพลางเก็บกล้องส่องทางไกลลง ปล่อยพวกมันเข้ามาข้าอยากทราบว่าพวกมันต้องการอะไรองค์จักรพรรดิตอบด้วยท่าที่นิ่งเรียบรายชื่อยอดฝีมือที่ไล่มาก่อนหน้านี้คือเหล่ายอดฝีมือครึ่งอาณาจักรชูเลยก็ว่าได้กองกำลังในเมืองหลวงตอนนี้ไม่มีทางร้านรับได้เลยต่อให้ส่งจดหมายเรียกแล้วยอดฝีมืออีกครึ่งอาณาจักรมาทันก็ยังไม่ทราบว่าจะชนะได้หรือไม่ ตึงตึงกองงมทัพของเหล่ามันหยุดลงที่หน้าวังหลวงเพียงแต่พวกมันไม่จำเป็นต้องบุกเข้าวังหลวงแต่อย่างไรเพราะเป้าหมายของพวกมันอยู่ตรงหน้าประตูหอวังหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว องค์จักรพรรดิแห่งอาณาจักรชูนายของข้าต้องการพบท่านชายคนหนึ่งที่เคยเป็นยอดฝีมือของอาณาจักรชูพูดพลางชี้หน้าองค์จักรพรรดิอย่างไม่ให้เกียรติอย่างเห็นได้ชัด ให้นายของเจ้าออกมาองค์จักรพรรดิว่าพลางมองกองทัพตรองหน้าพวกมันมีรถมาหลายคันรวมทั้งเกี้ยวแห่จำนวนหนึ่งไม่ทราบว่าหัวหน้าของพวกมันอยู่บนเกี่ยวไหนกันแน่ ตึง เกี้ยวของอัตตาถูกแบกมาวางเบื้องหน้าองค์จักรพรรดิก่อนที่อัตตาจะเดินลงมาจากเกี้ยวที่มีผ้าสีดำปิดเอาไว้จนมิดชิด จุลภาคจุลภาคจุลภาคจุดจุดอัญประกาศคู่ ทันทีที่อัตตาเดินลงมาจากเกี้ยว องค์จักรพรรดิและเหล่าขุนนางต่างตกตะลึงจนลืมหายใจ มันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้เห็นคนผู้นี้กลับมาอีกครั้ง ชูเฟิง องค์จักรพรรดิหลั่งน้ำตามองใบหน้าของชูเฟิง บุตรชายที่คิดว่าตายจากไปแล้วด้วยท่าที่งุนงง มันจำได้ดีชูเฟิงตายไปตอนพิธีอภิเษกของมันกับอูซูหลาน ตัวมันพาร่างของชูเฟิงไปไว้ที่สุสานน้ำแข็งของอาณาจักรชูด้วยตนเอง หากร่างนี้เป็นร่างจำแลงร่างขององค์ชายชูเฟิงสมควรนอนไร้วิญญาณอยู่ในก้อนน้ำแข็งสิถึงจะถูก เป็นไปไม่ได้องค์ชายกลับมาได้อย่างไร เหล่าขุนนางเอกก็สูญงงไม่แพ้กัน ชูเฟิงตายต่อหน้าทุกคนไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เจอมันอีกแน่ๆ ลูกพ่อเจ้าเกิดอะไรขึ้น องค์จักรพรรดิถามพลางมองร่างของชูเฟิงด้วยท่าที่ปลื้มปริ่ม แม้อาณาจักรจะสงบแล้วแต่เรื่องการเสียบุตรชายก็ไม่เคยหายไปจากใจขององค์จักรพรรดิเลย การได้เห็นลูกชายมายืนตรงหน้านั้นนับว่าน่าตื่นตันอย่างมาก จริงๆแล้วในวันนั้นข้าไม่ได้ตายขอรับเสด็จพ่อ อัตตาในร่างของชูเฟิงตอบพลางยิ้มบางๆราวกับเรื่องที่มันกำลังเล่าเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ข้ารอดชีวิตมาได้เพราะสหายของข้าช่วยเอาไว้ ข้าอยากให้ท่านพ่อได้พบนาง ชูเฟิงพูดพลางมองไปบนเกี้ยวซึ่งมีร่างของหญิงงามคนหนึ่งนั่งอยู่ เมื่อชูเฟิงกล่าวถึงนางราคะก็ลุกขึ้นพลางเดินลงมาจากเกี้ยวอย่างช้าๆเรือนร่างบอบบางและกลิ่นอายน่าหลงไหลของนางแผ่ซานไปทั่วบริเวณ ทำเอาเหล่ายอดฝีมือและขุนนางต่างมองนางด้วยสายตาเคลิ้มฝันไปชั่วอึดใจ องค์จักรพรรดิยินดีที่ได้พบเพคะ ราคะพูดด้วยท่าที่อ่อนโยนพลางยิ้มหวานน้อยๆ เจ้าคือสหายของชูเฟิงหรือ องค์จักรพรรดิถามด้วยท่าที่เก้เก้กังกังความงามของราคะไม่ใช่เพียงงามแต่กลับมีเสน่ห์ยั่วยวนบางอย่างแผ่ออกมาตลอดเวลาด้วย เพคะข้าพาชูเฟิงกลับมาเพื่อทวงคืนบัลลังก์ของมัน ได้ยินที่ราคะพูด องค์จักรพรรดิกลับไม่มีท่าทีแปลกใจอะไรเลย มันพยักหน้าช้าๆพลางยิ้มออกมา แน่นอนในเมื่อชูเฟิงกลับมาแล้วบัลลังก์ก็ยังคงเป็นของมัน องค์จักรพรรดิว่าพลางยิ้มกว้าง ทำให้ราคาเองก็ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจเช่นกัน ความจริงกองทัพวกนี้ไม่ได้จำเป็นอะไรเลย ขอแค่มีร่างของชูเฟิงและความสามารถของราคะ การทวงคืนบัลลังก์ก็ง่ายราวพลิกฝ่ามือ ที่นี่สินะ ขณะที่พวกอัตตาเดินทางไปทวงบัลลังก์ ร่างของหยงเว่ยก็เดินทางมาถึงเมืองทางเหนือของอาณาจักรชูเสียที แม้จะได้พลังจากริษยามาเพิ่มแต่การเดินทางด้วยวิชาตัวเบาก็สิ้นเปลืองแรงไม่น้อยเลย บางทีมันควรจะขอมังกรบินจากไป๋จูเหวินมาช่วยสักตัว ไม่มันไม่อยากไปรบกวนไป๋จูเหวินให้มากกว่านี้ ไม่ใช่นะไม่ใช่ที่นี่สักหน่อยใครบอกเจ้ากันว่าที่นี่คือปราสาทที่พวกข้าใช้นะริษยายังคงโวยวายอยู่ในหัวของหยงเว่ยแม้นางจะโดนหลอกถามมาตลอดทางแล้วก็ตาม ไม่ใช่งั้นเหรอมิน่าละมันถึงดูเล็กแล้วก็คับแคบจริงๆหยงเว่ยหัวเราะพลางกระโดดลงจากหน้าผาเพื่อตรงไปยังเมืองที่ปราสาทของพวกมารตั้งอยู่ เจ้ากล้าบอกว่าปราสาทหลังนี้เล็กงั้นเหรอเจ้ารู้เอาไว้นี่คือปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของอาณาจักรชูเชียวนะภายในมีห้องนับร้อยแม้แต่ห้องเพียงห้องเดียวก็ใหญ่กว่าบ้านของเจ้าอีกริษยาโวยวายโดยไม่ได้สำนึกเลยว่าตนเองพูดอะไรออกไปบ้างทำเอาหยงเว่ยและโทสะส่ายหัวด้วยความเหนื่อยใจก่อนที่หยงเว่ยจะเข้าไปในปราสาทอย่างง่ายดาย ไหนเจ้าว่ามีคนเฝ้าเป็นพันๆไงนี่ข้าไม่เห็นมีใครอยู่สักคนหยงเว่ยว่าพลางมองไปรอบๆปราสาทถูกปล่อยทิ้งร้างราวกับไม่มีใครอยู่อาศัยไม่มีคนไม่มีทหารไม่มีแม้แต่มาร ไม่สิหยงเว่ยชะงักเท้าไปครู่หนึ่งหลังจากสัมผัสถึงพลังมารที่ไหลออกมาจากประตูปราสาทท่าทางปราสาทจะไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่คิด หยงเว่ยดันประตูปราสาทออกไปช้าๆมันพบเพียงแรงต้านเล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่ประตูปราสาทจะเปิดออกแม้มันจะสัมผัสพลังมารสายหนึ่งได้แล้วแต่ก็สัมผัสได้แค่นั้นมีพลังมารเพียงจุดเดียวเท่านั้นในปราสาทแห่งนี้แถมมันยังอยู่กลางห้องโถงอีกต่างหาก เจ้าเป็นมารที่ทำหน้าที่เฝ้าที่นี่เหรอหยงเว่ยถามพลางมองชายหนุ่มร่างกายมอมแมมที่นอนอยู่กลางห้องโถงปราสาทหลังนี้ตกแต่งอย่างสวยงามทำให้พื้นยังทำจากพรมผืนใหญ่ที่ต่อให้นอนเล่นก็ยังสบายอย่าบอกใครแม้จะแปลกนิดหน่อยที่มานอนกลางห้องโถงโล่งๆก็ตาม ข้าเหรอชายหนุ่มถามพลางลุกขึ้นมาด้วยท่าทีขี้เกียจผมเผ้าของมันกระเซาะกระเซิงจนดูไม่ได้เลยทีเดียว ข้าไม่ได้เฝ้าที่นี่หรอกข้าแค่ขี้เกียจไปกับพวกอัตตาเฉยๆเกียจคร้านตอบพลางเอนตัวลงนอนอีกครั้ง แต่เจ้าก็เป็นมารทั้งเจ็ดสินะหยงเว่ยถามพลางสัมผัสพลังมารของอีกฝ่ายพลังมารของเกียจคร้านนั้นพอๆกับริษยานั่นก็คือมันอยู่ระดับเทียนเซียนขั้นที่10และอาจจะเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ก็คงแบบนั้นแต่ถ้าเจ้ามีธุระกับอัตตาข้าจะไม่ห้ามเจ้าหรอกแล้วก็ไม่อยากยุ่งด้วยเกียจคร้านนะว่าพลางพลิกตัวไปฝั่งตรงข้ามกับที่หยงเว่ยยืนก่อนจะหลับไปทั้งแบบนั้น ข้ามีธุระกับมันทุกตนนั่นล่ะหยงเว่ยว่าพลางเรียกดาบมรกตออกมาพริบตาที่มันฟาดลงไปร่างของเกียจคร้านก็พลันพลิกไปนิดหน่อยจนคมดาบฟันไปไม่ถึงตัวมันหยงเว่ยเห็นแบบนั้นจึงลงดาบซ้อมไปหลายครั้งแต่เกียจคร้านกลับพลิกตัวหลบแถมยังนอนต่อได้หน้าตาเฉย อย่ากวนใจข้านักเลยข้าอยากจะนอนต่อเกียจคร้านนะว่าพลางลุกขึ้นนั่งช้าๆในมือของมันปรากฏไม้เท้าสีเขียวราวกับทำจากไม้ไผ่หนึ่งด้ามค่อยๆยันตัวเองให้ลุกยืนแต่ถึงจะลุกมาแล้วมันก็ยังมีท่าทีเซื่องซึมราวกับคนนอนหลับกลางอากาศอยู่ดี